มิวลลิตาค่ะ
สวัสดีครับ ผมพานุอิงควัฒน์ครับ จากเดินทางครับ
ครับผมน้อยครับกฤษดาสุโกศลพัฒน์ครับ
อ่าครับสวัสดีครับผมเอ่อชื่อโน้ตกฤษดาครับกฤษดาพาวสุนทร ตอนนี้เอ่อเป็นดีไซเนอร์อยู่ที่แบรนด์ Wolf Kind Museum นะครับ
สวัสดีค่ะทัทยังค่ะ
สวัสดีค่ะแพนเค้กเขมมณิจามิกรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบอสธนชัยอุชินนะครับ
เออดี กดกลางลงนิดนึง
ครับก็วันนี้ผมมาถ่ายแฟชั่นเซ็ตของนิตยสาร ELLE นะครับ เป็นแฟชั่นเซ็ตสำหรับโปรเจกต์ ELLE Fashion for Life นะครับ ก็เพื่อจะโปรโมทให้ทุกคนมาเข้ามาร่วมโปรเจกต์มาดูคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตที่มีทั้งดนตรีทั้งศิลปะทั้งแฟชั่นมารวมกันในที่เดียวนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญช่วยเหลือผู้ที่เป็นโรคเอดส์ด้วยนะครับ
สิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าเราจะได้จะได้เห็นพลังน้ำใจของคนกลุ่มนี้ที่จะแบบทำอะไรเพื่อสังคมอะค่ะ
ก็สำหรับงาน ELLE Fashion for Life นะคะก็ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าทาทาทำอยู่ทั้งสองอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟชั่นแล้วก็เรื่องของดนตรีนะคะ มารวมกันต้องสนุกแน่นอนนะคะ แล้วก็น่าจะทำอะไรดีๆ ให้กับผู้คนที่เป็นโรคเอดส์ได้แน่นอนค่ะ
เพราะตื่นเต้นที่มีขาตั้ง <laughs> ขาต่อเนี่ยครับ <laughs> น่ารักมากเลยครับทั้งสองคนนะครับ
ใช่ค่ะ